Happy Chinese New Year นะคะ วันนี้เรามาดูดวงของชาวราศีธนูนะคะในเดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูในเรื่องของการงาน เรื่องงานนะคะ เดือนนี้ก็เรียกว่ายังคงเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เราสามารถที่จะบริหารจัดการทำงานไปได้ด้วยดีนะคะ ท่านที่กำลังมองหางานใหม่อยู่นะคะ ก็ดูแล้วก็จะมีงานมาให้ท่านเลือกเหมือนกันนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ งานใหม่ก็ลองลองดูนะคะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินเดือนนี้ อยากให้ระวังเรื่องหนี้ระยะยาวที่ท่านได้ทำไว้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้บ้านหนี้รถนะคะ เดือนนี้ดูแล้วจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ ท่านอาจจะเหมือนกับว่าผิดนัดไว้ก่อนแล้วหน้านี้ค่ะ เดือนนี้มันก็เหมือนปัญหามันก็สะสมมาในเดือนนี้ ยังไงก็เรียกว่าเคลียร์หนี้กันไม่ลงนะคะ เดือนนี้ก็ระมัดระวังตั้งตัวกันไว้นะคะ ต่อมาในเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้นะคะ ดูแล้วไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ มีเรื่องของความไม่ ไม่เขาเรียกว่า ไม่พอใจซึ่งกันและกัน มันมีเรื่องของความผิดหวัง อกหักคนรักตีจากอะไรทำนองนี้อยู่นะคะ ก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ ก็อยากจะให้รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็รู้ไว้แก้ไขก่อน แล้วก็ประคับประคองนะคะ แล้วก็ อย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกันนะคะ พยายาม ใช้เหตุและผลค่อยๆพูดกันนะคะ โอเค ต่อไปในเรื่อง สุขภาพนะคะ สุขภาพอยากให้ท่านระวัง เยอะๆเลยในเดือนนี้นะคะ ท่าน อาจจะต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลก็ได้นะคะ มันจะมีเรื่องที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ หนึ่งเลยท่านจะมีเรื่องป่วย เป็นโรคที่ท่านเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วอะค่ะ จะมีเรื่องป่วยแบบนี้เนาะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ต่อมาเรื่องการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ ตรุษจีนนี้อาจารย์จะแนะนำให้ทำอะไรนะคะ ก็จะมีเรื่องของการ ไปทำบุญนะคะ อยากให้ท่านไปทำบุญตามศาสนาที่ท่านนับถือนะคะ ท่านอาจจะไปทำสังฆทานก็ได้นะคะ หรือท่านอาจจะ เรียกว่าบริจาคโลงศพก็ได้นะคะ หรือ เขาเรียกว่าทำบุญให้กับคนยากไร้ก็ได้เหมือนกัน ทำบุญได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ เดือนนี้ก็ขอให้ท่าน โชคดีนะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง